สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้กับ Vicky Channel นะครับ วันนี้อยู่กับเกม Line CookieRun อีกแล้ว วันนี้จัดหนักจัดเต็มครับ จัดหนักจัดเต็มเรื่องอะไรอ่ะ เรื่อง การจับสมบัติระดับสูงที่สุดแบบหกบวกหนึ่งนะครับ การันตีระดับ S สี่อันนะครับ โอเค งั้นเราจะมาลองดูนะครับว่ามันจะโกหกหรือมันจะล้อเล่น โอเค เราไปปิดโดยใช้ iPod ผม แล้วผมก็มีเพชรตั้งแปดร้อยสามสิบห้า และไม่มีสูตรแฮกด้วยนะครับ ซูมเลยครับ โอเคครับ สมบัติอ่ะ ปิดหมดเลยครับ อันแรกคือ ได้รับสมบัติอันใหม่ครับ สมบัติของผมมันในช่วงนั้นใหม่นะครับ เมื่อวิ่งผลัดช่วยขึ้นจากหลุมแล้วคืนชีพ โอ้ดีว่ะ โอเคครับ อันที่สองครับ โอ้โห เบื่อว่ะ โอ้โห เบื่อ อันที่สี่ ปิดดีกว่า โอ้ย ปีรัญญาเบื่อด้วย ที่เหลือคงเป็นสีสายรุ้งนะครับ เพราะผมดูแล้วนะครับ ได้ระดับ S มากกว่าสามนะครับ อันที่สี่อันที่ห้าครับ เป็นอ้าว ไหนบอกมากกว่าสามไง หรือว่า ได้จะได้สามหรือมากกว่านะครับ โอเค อันที่หกครับ เป็น เย่ กระปุกออมสิน ช้างหิวโซ โซเซเซโรงัง เข้าไปครับ เป็น น้ำดื่มพลังรสพริกนะครับ
อร่อย
อร่อยครับ อร่อยตรงไหนครับ ผมได้ซ้ำมาสองชิ้นด้วยนะครับ ผมไปทิ้งดีกว่า <gasps> ผมทิ้ง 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 ทิ้ง ทิ้ง แล้วผมก็ได้สมบัติดีนะครับ อย่างสมบัติเพรสเซลแสนหวานนะครับ งั้นเรามาดูกันครับว่าวิวัฒนาการสมบัตินะครับ เพรสเซลแสนหวานจะเป็น พลูซี่แสนหวูหรือเปล่าครับ โอเคครับมาดูกันครับ มันจะกลายเป็นพูซี่แสนหวูหรือจะกลายเป็นพูเซลแสนหวาน โอเคครับเพรสเซลราดน้ำผึ้งครับ นี่ครับ อันแน่เลยครับ โอเคครับ งั้นเราจะไปดูล่าสุดนะครับ คู่มือสมบัติของเพรสเซลนะเพรสเซลของอร่อยที่สุดในจักรวาลเมื่อคุณกินเข้าไปแล้ว เมื่อคุณกินเข้าไป คุณจะกลายเป็นเพรสเซลใช่ นี่ครับเขาบอกว่า สองถึงสามครั้งครับ ก็ถือว่าดีนะครับ โอเค ปรับช่องไฟก่อน นี่ครับ อันนี้ก็สองถึงสามครั้ง ตามการอัปเกรดเช่นกันนะครับ ซึ่งนี่ก็ดีนะครับ แต่ไม่สามารถใช้ในด้าน <gasps> โจรสลัดได้นะครับ ระวังเตือนสมัยนี้ก็ขอไปก่อนครับสวัสดีครับพาบพิบพิบ